สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ต่อด้วยโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนบ้างที่จะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ซึ่งก็เป็นเกมหนีตกชั้นครับ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปอย่างสนุก สอง ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับจ่าฝูงก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแข่งไป สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนน อาร์เซนอลอยู่อันดับที่ สอง แข่งไป สามสิบสาม นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับ สาม นิวคาสเซิลแข่ง สามสิบสาม นัดมี หกสิบห้า คะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สี่ ครับ แข่งไป สามสิบสอง นัดมี หกสิบสาม คะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับ เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบหก โดยแข่งไป สามสิบสี่ นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด ลีดยูไนเต็ด แข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบ คะแนน โซนตกชั้นครับ อันดับ สิบแปด นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่งไป สามสิบสี่ นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เอเวอร์ตัน แข่งไป สามสิบสี่ นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเซาท์แฮมป์ตันแข่งไป สามสิบสี่ นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป สอง คู่ เริ่มที่เรอัลมายอร์กาครับ เปิดบ้านเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเซบีย่าครับแพ้คาบ้านให้กับกิโรนาไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนลาลิก้าครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยเรอัลมาดริดแข่งไป สามสิบสอง นัดมี หกสิบแปด คะแนน อันดับ สาม แอตเลติโกมาดริดแข่ง สามสิบสอง นัดมี หกสิบหก คะแนน เรอัลโซซิดาดอยู่อันดับที่ สี่ แข่ง สามสิบสอง นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เอสปันยอลแข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เกตาเฟ่แข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเอลเช่ครับแข่ง สามสิบสอง นัดมีเพียง สิบหก คะแนน ปิดท้ายกันด้วยผลการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงเตะกันไป สอง คู่ เริ่มที่คู่แรกครับรอตเทนแฮมเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมิดเดิลสโบรไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับเปิดบ้านเสมอกับลูตันทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์ไปแล้วก็คือเบอร์ลี่ครับแข่งไป สี่สิบห้า นัดมี เก้าสิบแปด คะแนน ตามมาด้วยอันดับ สอง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นตามเบอร์ลี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันแข่งไป สี่สิบสี่ นัดมี แปดสิบแปด คะแนน ด้านโซนเพลย์ออฟครับ อันดับ สาม เป็นลูตันทาวน์แข่งไป สี่สิบห้า นัดมี เจ็ดสิบเก้า คะแนน อันดับสี่มิดเดิลสโบรแข่ง สี่สิบห้า นัดมี เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับห้าโคเวนทรีแข่ง สี่สิบห้า นัดมี หกสิบเก้า คะแนน และอันดับหกมิลวอลแข่ง สี่สิบห้า นัดมี หกสิบแปด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ ยี่สิบสอง เรดดิ้งแข่ง สี่สิบห้า นัดมี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม แบล็กพูลแข่ง สี่สิบห้า นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบสี่ วีแกตแข่ง สี่สิบห้า นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะหนึ่งคู่ เป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลที่ต้องการทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการเยือนของเชลซี คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาตีสองถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง เรามาต่อกันที่โปรแกรมลาลิกาลีกของประเทศสเปนครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกันถึง สาม คู่ โดยในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะลงเตะพร้อมกัน สอง คู่ เริ่มที่บาร์เซโลนาครับจะเปิดแคมป์นูต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูนาคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี Sport สาม และอาเมเรียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี ห้า และคู่ดึกครับเวลาตีสามเรอัลโซซิดาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport สาม ข้ามมาดูโปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับคืนนี้มีลงฟาดแข่งกันหนึ่งคู่ ก็เป็นตูลูสครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองส์เริ่มคิกออฟเวลาตีสองถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สี่ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยกันบ้างครับ ซึ่งก็เป็นฟุตบอล ดี เอฟ เบ โปคาลฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมัน ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศครับ คืนนี้มีลงเตะกันหนึ่งคู่ เป็นไฟบัวครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลซิกเริ่มคิกออฟในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที วันนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับ วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม เอ โดยจะลงเตะสองคู่ เริ่มที่เวลา สิบหกนาฬิกาครับ ประเทศเมียนมาจะพบกับติมอร์เลสเต และในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา ประเทศฟิลิปปินส์จะพบกับประเทศเจ้าภาพอย่างกัมพูชา และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันพร้อมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ